แจ็คพอต
ต้องได้สักคนแล้ววะ มันต้องได้สักคนแล้ววะ
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. Double kill.
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เริ่มไม่อยากเล่นแวนแล้วอะแพ้บ่อย ต้องหา carry ตัวใหม่แหละ ไม่งั้น ไม่เอาอะเทลมันเล่นยากเกิน
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
แป๊บหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เอ่มเลือกโจ๊กแล้วกันเนาะถ้ามันเป็นเออไม่เป็นไร ว่าให้ก็ได้ว่าให้ก็ได้เพราะว่า
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
สุภาพบุรุษที่ดีต้องมีปืนที่เยี่ยมยอด
จริงๆ ถ้าแวนมันได้ยืนมันก็ไอ้นี่อยู่ ยืนกลางเลยโอเคยืน carry ถ้าไม่เล่นแบบออกของเวทเขาก็เล่นได้อยู่ คนห้าเขาน่าจะ main ในนี่อยู่อะเนาะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เขาน่าจะ main ป่าอยู่ baby jungle ขนาดนั้น ม้าโรมปะม้าโรมอ๋อตาเดียวได้ตาเดียวแกกำลังจะกลับออฟฟิศว่าแล้ว ดูๆนะจะไป แบกด้วยเล่นไม่ได้โถมเกิน แบก <laughs> เออแบกด้วยจะไป ออฟก็แบกได้ทำไมอ่ะออฟกดเลนได้นี่ เปอร์เซ็นต์จะชนะแบบสูงเลยนะเอาไปเลยฉันไปแบกแบกอยู่ทำไมอ่ะ เอ้าหายไปไหนวะ โอเคเจออีลินอะ เราเขาไป อืมจบคน
จงสู้อย่างชาญฉลาด
โอเคเลยสไปรู้เรื่อง โอ้ยทนรัดเลย โหข้างล่างอะไรกันอะ
An enemy has been defeated.
ทายสิว่าใครกำลังมา
An ally has been defeated.
นี่ยีน่ามานะ ไปถ้ายีน่าหายติ๊กบอกเพื่อนหน่อยนะ
An enemy has been defeated.
สวย
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
โหอะไรกันเยอะแยะวะ
Ultimate.
เขาถอยแล้วนะเขาเข้าไม่ได้เลยอะ เขาไม่มีฟิกกันแล้วอายในความคาดหวังเลยโอเค
skill ultimate พร้อมแล้ว skill ultimate
จงนำหน้าศัตรูนำหน้าเสมอ
เชื่อใจสไปไง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
สไปเก่ง คีราโดน
โจมตี ยีน่า
ครับ
จงสู้อย่างชาญฉลาด
เป็นเอนโซไงมันก็หาเล่นไง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเคยีลินกำลังไปเติมนะระวังนะ
เลือดสู้ดีกว่าเลือดซ่อน
กลางสามนะคะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
ไม่ได้วันเข้าไม่ได้ มีคนไปกลางอะ ยีน่าอยู่กลาง
ศัตรูเลน Dark หายไปแล้ว
ทายสิว่าใครกำลังมา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แจ็คพอต
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Your tower has been destroyed.
ต้องได้สักคนเหรอวะ
Onslaught.
มันต้องได้สักคนเหรอวะ
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. Double kill.
เขาดันบนยาวไปเลยนะ ไม่ได้วะ
Your team has destroyed a tower.
ไปกลางดีวะ มันเพิ่งเกิดกันอ้วนมันตายกันหมดเลยตะเกีย นี่น่าอยู่ล่าง
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
Your team has destroyed a tower.
ปล่อยได้ไหมที่รัก
An ally has been defeated.
ไม่เป็นไร ไม่แครี่อะ
จงสู้อย่างชาญฉลาด
เฮ้ยไม่ใช่ ช่วยเมดช่วยเมด ช่วยแครี่คืออะไร โอ้ยแบตหนูฟ้มแล้วนะแบตหนูฟ้มแล้ว ว่ามันขึ้นแจ้งเตือนแบตมากเลยอะตอนเนี้ยเหมือนได้ยินเสียงคนฟิกป่ะยีน่าฟิกหรอ
รวมตัว ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ล่างนะคะล่างนะ
ดีกว่าเลือด
An enemy has been defeated.
ล่างนะ
Your tower has been destroyed.
อย่าไล่นะมีอีกสองตัวกำลังจะไปเติม
ถอย
ปิดจ็อบ
Ultimate. Double kill.
เดี๋ยวเขารอด้านล่างนะคะ ได้อยู่นะอุ้ยสไปสู้ๆกำลังกำลังตีไอ้นี่อยู่นะคะ
Ultimate.
เอาไปกิน
กลับไปค่ะ
Your team has destroyed a tower.
เลิศอยู่ ได้อยู่
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
มีสไปได้ควง
ทายสิว่าใครกำลังมา
ที่รักมานี่กับหนูนะอ๋ออีลินกายค่ะที่รักอีลินกายเขาขอเปลี่ยนรองเท้าก่อน
โจมตี
หน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
มันล้างแล้วล้าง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 
ป้อมเรากำลังถูกโจมตี
เอาความลับกลางแล้วกันสไปโดนนั่นน่ะเว้ย
จงสู้อย่างชาญฉลาด
โจมตี skill เอาระวังพุ่มไม้ด้วย
รอดาร์กกันไหม
โจมตี super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ที่รักยืนยืนโซนเลยค่ะไม่ต้องมาตีไม่ต้องมาตี
เลือกสู้ดีกว่าเลือกแจ็คพอตได้เวลาล่าเหยื่อ
ถ้ายีน่านะ
Bloodbath.
ล่างล่างล่าง
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เดี๋ยวคนก็ต้องไปเคลียร์
Your tower has been destroyed.
ถ้าใครไม่ตายใช่ไหมน่ะต้องกลับอยู่ดีอะไม่ไหวหรอกเห็นปะบน
Shut down. Enemy double kill.
โอเค
An ally has been defeated.
ความเร็ว อย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
ดีนะได้ดาร์กอะแล้วไม่มีคนดันบนโต๊ะด้วย
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
รอเลทอะได้อยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวคีร่ามันต้องไอเนี้ยอ้วนถอยมาค่ะอ่า
จงสู้อย่างชาญฉลาด
ขวาขวามีนะมีสองตัวได้อ้วนเขาไม่ตามนะเขามันมันเยอะ
ปิดจ็อบ
โจจะตาย
Enemy ultimate.
เลือกหยามผิดคนแล้ว
Bloodbath.
โอ้ย
Enemy double kill.
ไม่ใช่ไม่มันไม่ควรเปิดมันอยู่ล่างสองตะเกียไม่ต้องรีบเล่น
Down. An enemy has been defeated.
กัน อืมออกกายาก็พอค่ะเพราะว่าอีลินกายอีลินกายมันแรงอันเตีย อืมถ้าถ้ากดท่าหนึ่งคือเบามาก
เราต้องรอด
ครับสไปซ์สไปซ์ไปทำร่างอีกได้ไหมอะ
เลน Dark ระวังด้วย
ระวังนะระวังนะมันหายหมดแล้ว นี่น่าอยู่ อ้วนไม่ต้องไปค่ะไม่ต้องไปเลย มารอกัน ตรงนี้เลยไม่ต้องไปตรงแม่น้ำเลยไม่จำเป็น
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
An ally has been defeated.
นี่น่าอยู่คนเอ้ย ไออีลินอยู่คนเดียว ไปครับ
แจ็คพอต
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
รวมตัว
โลคิวไปดิ ครับครับ มันไม่ทันหรอก อืมตอนนี้เขาก็เล่นแบบ
ทายสิว่าใครกำลังมา
เท่าที่เขาจะทำได้แล้วนะเขาโดนโถมขนาดเนี้ย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เขากลัวแบตมันเตือนจังตอนเนี้ยเพราะว่าไอ้นี่มันส้มแล้วอะ
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
เขายังไปไม่ได้นะคะเขาต้องกันคีป มันล้างแล้วนะ
จงสู้อย่างชาญฉลาด
เขาไม่ไปนะข้างบนมีวอลขาดรอนะ
ถอย
ปล่อยนะ
ถอย ต้องการกำลังเสริม
Your tower has been destroyed.
เคลียร์ creep เลนมังกรที ถอย ระวังพุ่มไม้ด้วย
น่าจะเอามังกรนะ
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
ตอนนี้มันจำเป็นต้องออกตัดเลือดปะแต่เมจเขายังไม่ออก
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
เขารออีน่าเข้าก่อนนะ เลทแล้วว่า อีน่าต้องแบกแล้วเลทอะ
Your tower has been destroyed.
ปิดจ็อบ
You have defeated an enemy.
ทายสิว่าใครกำลังมา
เอาเหรอ อีลินอีลิ
โจมตี ร้อย
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
อันนี้เขาพลาดกันนะรู้ปะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เหมือนเขาแบบใจร้อนนะได้ค่ะ อืมใน
เลือกสู้
อีลินเกิดนะ
ดีกว่าเลือกซ่อน
ถ้าไปมาเลยได้ปะถ้าไปมากลางเลยได้ปะ โถมไปเลยฝืนดีกว่า
Your team has destroyed a tower.
เราเล่นยาก
ปิดจ็อบ
เขาเสียทุกอย่างหมดแล้วนะเขาต้องการจะโถมจบนะคะ
Your team has destroyed a tower.
ไม่ทันแล้วอ่ะ
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ไม่เอาได้ยืนยิงอ่ะได้อยู่
An ally has been defeated.
จบละจบละ
Enemy double kill.
เมื่อกี้น่าจะมาออกกลางกันแต่แรกอ่ะน่าจะจบได้
An ally has been defeated.
อืม คือที่อยากให้ฝืนเนี่ยเพราะว่ายังไงเราเราเปอร์เซ็นต์แพ้สูงมากเลยอ่ะก็เลยคิดว่าแบบ ดันดันจบไปเลยดีกว่า
กำลังรอเกิด
อืม ทันแล้วเกิดไม่ทัน
Your tower has been destroyed.
ป้อมในของเรา
เกิดทันอยู่อ่ะ
ถูกโจมตี
อืมทันอยู่อีกกี้อ่ะทัน
Your tower has been destroyed.
ทันได้อยู่แล้วอีกกี้อ่ะ
ฤดูการล่าเริ่มขึ้นแล้ว
พูดแบบเตือนมากเลยนะเนี่ยแป๊บนึง
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
สายถึงปะวะ
An enemy has been defeated.
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
แป๊บนึงเขายังเคลียร์คีฟอยู่เลยที่รัก
แจ็คพอต
กำลังดึงสายอยู่เลยอ่ะสายไม่ถึงอ่ะ ข้างล่างนะคะ คือตอนเนี้ยปัญหาหนูคือม้าวันยังไงม้ามันก็ถึงตัวหนูอ่ะ
ทายสิว่าใครกำลังมา
กลับไปกันบ้าน
ช่วยกันกันบ้านหน่อยได้ไหมกันล่างหน่อยได้ไหมล่างสามอะ
ปิดจ็อบ
อุ้ยสวยสวยสวยลงมาทันปะน่ะโอเคสวยเลยสวยสวยเลยสวยเลย
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
Your tower has been destroyed.
เดี๋ยวเขาต้องไปกันกลางด้วย ไปเอาอีลินได้ป่ะอีลินยังไม่กลับนะมาปิดอีลินหน่อยดิ
ระวังพุ่มไม้เคลียร์ครีปเลนมังกรที
อุ้ย โอ้
An enemy has been defeated.
โอ้ยเขาฟิกไปแล้วอ่ะ อุ้ยอียีน่ายีน่า
You have defeated
ได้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 
Ultimate.
มามามาออเลยดีกว่า ตายสามละ
Nice assist.
เลือดสู้
ออเลยได้ไหมอ่ะ
รวมตัว
Your team has destroyed a tower.
โดนนะเขาโดน
An enemy has been defeated.
ตีป้อมอยู่ค่ะ ตีป้อมอยู่นะ
Onslaught.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An
โอ้ยเก่งมากทุกคน เก่งมาก เหนื่อยมาก เอาจริงนะ นี่ไม่แจกก็บุญแล้ว นี่โดนโถมขนาดนี้เล่นแปดสองสิบสองอ่ะ damage พี่แสนหนึ่งค่ะ ไปไปเหอะพักเหอะเออเหนื่อยมาก อย่างน้อยก็ไอเนี่ย อย่างน้อยก็ชนะตาท้ายวะ